สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่เขตเทศบาลอุดมศักดิ์นะครับ มีสนามสเก็ตนะครับ ผมก็มาอยู่กับเอ่อเพื่อนผมนะครับ ไก่อูนะครับนี่ผมก็มาอยู่กับออสการ์ด้วยนะครับออสการ์เอ่อเป็นไงบ้างครับออสการ์สบายดีไหม
สบายดีครับ
แล้วไก่อูนะครับ ไก่อูเป็นเพื่อนจากโรงเรียนนะครับ น่าเสียดายวันนี้ไม่ได้เจอเฮงนะครับ แต่ก็เอ่อไก่อูมาแทนแล้วนะครับ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูรอบๆสนามกันครับ นี่นะครับเอ่อสนามของเราค่อนข้างจะเอ่อใหญ่นะครับ ใหญ่ใหญ่พอประมาณเลยนะครับ ใหญ่กว่าลามูนครับ นี่นะครับเป็นจุดเริ่มต้นของสนามนะครับ เป็น quarter pipe นะครับ เดี๋ยวผมลงไป drop ให้ดูนะครับ ขึ้นมาก็เป็นพีระมิดนะครับ อีกฝั่งก็จะเป็น quarter pipe เท flip ขึ้นพีระมิด พึ่งมา โอ้โหตรงนี้ก็จะเป็นบล็อกใหญ่นะครับ ประมาณ สองจุดห้า เมตรนะ ไม่ไม่ไม่อันนี้ ห้า เมตรครับ ห้า เมตร บล็อก ห้า เมตร แล้วก็มีราวเหล็ก ยาวๆนะครับ ยาวๆเลย ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น ramp surf นะครับ ramp surf เอาเซิร์ฟสเก็ตมาเล่นได้นะครับ สนุกมาก แล้วหลังบล็อกใหญ่นะครับ ก็จะเป็นบล็อกเล็กนะครับ เอาไว้ฝึกท่าง่าย ๆได้ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลย
Hey, uh, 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 yeah, uh, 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 yeah. Benjamin stuffed all inside of my pants. She talking crazy, she out for them Xans. Try to flip on me, girl, I'ma just laugh. Need to be flipping them pots and them pans. Young nigga counting green, yeah. Remember when they doubted me, yeah. Now they all surrounding me, yeah. In your eyes, see jealousy, yeah. I'm stacking up all this cheese, and niggas hating on me. Cause I'm who they wanna be. But I'm stacking up, so I'll be just fine. Yeah, I'm racking up, so I'll be just fine. I hear a little voice that talk in my mind. Like, add it up and you'll be just fine. Hey, count it, count it, count it, show you how to act. Cut the haters off, and that's how I subtract. Divide it with my team and get the money back. Need to start a class, cause that's how you do math. Money talk, that's why I always run my trap. <laughs> Wait, nah. Money talk, that's why I always run my trap. Bullshit walk, that's why you walk into the cap. Money coming in, it's coming really fast. Stacking up every bit of my cake. Saving these bitches, let's get them a cake. Got a girl, I push these bitches away. Ha, nah, I just uh, I had a girl, but she was a bitch. You know how that go. Anyway, <laughs> look, hold up.
มาสัมภาษณ์เขาดีกว่าว่าเขามีความรู้สึกยังไงกันบ้างครับ คุณรู้สึกยังไงกับการที่สเก็ตไม่ค่อยมีที่เล่นนะครับ
เอ่อ ผมรู้สึกว่า
พี่ไม่ผิดด้านพี่ไม่ผิดด้าน
อ๋อด้านนี้เหรอ
ใช่
เตรียมกันก่อนได้ไหม
พร้อมไหมพร้อมไหม สวัสดีครับเอ่อวันนี้นะครับผมก็มาอยู่กับ
อาร์มครับ
เอ่อวันนี้ผมก็จะถามคำถามเล็กน้อยนะครับ ดูว่าสนามนี้เป็นไงบ้างครับ อย่างแรกนะครับ คุณภาพของอุปกรณ์เป็นไงบ้างครับ
ดีครับ นี่ไม้บล็อกนี่คือเพิ่งเปลี่ยนเลยครับแบบอ่ะกล้องซูมเลยครับ บล็อกบล็อกดำบล็อกดำเพิ่งเปลี่ยนวันนี้เลยกริบมากก็ทุกคนก็ดูแลกันดีครับ ช่วยเหลือกัน แต่จริงๆแล้วก็ อยากฝากถึงหน่วยงานที่ อยากเข้ามาทำความรู้จักกับพวกเราครับเผื่อแบบว่าอยากมาสนับสนุนพวกเราก็สามารถมาเจอกันได้ครับ ที่เทศบาลอุดมศักดิ์ครับ หลังดับเพลิงครับ
แล้วสำหรับคนที่เขาเอ่อมีสนามสเก็ตอย่างอื่นที่จะเล่นนะครับ พี่จะบอกอะไรเอ่อเกี่ยวกับสนามนี้ที่มันดีกว่าสนามอื่นบ้างครับ
อืมจริง ๆ มันก็ไม่มีสนามไหนดีกว่านะแต่
ผู้คนครับผู้คน
อ๋อผู้คนเหรออ๋อก็ก็ดีครับอยากให้ถ้าใครอยู่ในละแวกนี้ก็เชิญชวนมาลองเล่นดูครับ เพราะว่ามีอีกพื้นที่หนึ่งที่สามารถเล่นสเก็ตได้ก็เนี่ยดูครับมีน้องๆตัวเล็กๆกล้องครับกล้องครับ อ่ามีตัวเล็กๆหัดเล่นสเก็ตแล้วก็เล่นมานานแล้วครับ เยอะมากมาสนุกด้วยกันครับ ลองดู น่าถ่ายเก่งด้วยคนนั้น
ใช่ครับก็คือสนามที่นี่นะครับ พวกพี่เขาใจดีกันมากนะครับ จะช่วยแนะนำพวกท่าให้กับผู้เพิ่งฝึกหัดเล่นนะครับ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะครับ ขอจบไปด้วยท่า handboard tre flip นะครับ
จัดไปครับ
What the